สวัสดีครับพี่สนั่นพามากินซอยจุ๊ครับ กินนี่ครับนี่ครับ แจ่วขมๆเพียต้มสุกใส่ดีครับผมแซ่บๆกันครับพี่น้องนี่ครับเนื้อหั่นไว้แล้วครับเนี่ย กินแซ่บๆพี่น้องเบิ้งครับผมแซ่บๆครับ ข้าวเหนียวบ่หลายแล้วครับข้าวเหนียวสองห่อครับซื้อมาครับ <laughs> ข้าวเหนียวสองห่อพี่น้อง กินห่อเดียวก็อิ่มแล้วครับห่อง่ายครับ แจกข้าวจังเลยนะครับจวดจวดครับจวดจวด กินซอยจุ๊น้ำกันครับ <laughs> แรงนี่ครับมาซอยจุจวดจวดครับ นี่ครับเรียบจังเลยครับ แซ่บๆแล้วกินพี่น้องเบิ้งครับพี่น้อง อย่างไรซอยจุ๊ยังแซ่บครับ นี่ครับนั่นเตาใส่ตับครับ30 กีบใส่เข้าไปครับนี่ครับ ใส่เนื้อเข้าไปครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่น้ำจิ้มสดแล้วครับน้ำจิ้มขมนะครับ วับสุดยอดแซ่บพี่น้อง กินผักเข้าไป ผมบ่พอผักกระเดาใส่ไปครับ ส่วนหอมมักซี่ครับ แซ่บสุดจวดเหมือนกันครับพี่น้องครับ ครับผม ซอยจุ๊ครับ เราไปที่กิน มันขมล้ำพี่น้อง ตับ30 กีบ เนื้อใส่น้ำจิ้มของขมสดแล้วครับ ครับ เขาใส่ไปครับ ปวดขมลำพี่น้อง มันครับ แล้วแซ่บคือตับเลยครับลูก ตับนี่คือว่า แซ่บปวดเหมือนกันครับกินมั้งครับ ครึ่งกิโลกินผู้เดียวนี่ก็พอดีเลยครับ <laughs> บ่ต้องกินหลายแล้วครับครึ่งกิโลอิ่มครับ ครึ่งกิโลก็130ครับมื้อแข็ง ครับ มันจะกินเองนะครับ ผมไปซื้อวันละ2 จุดนะครับ2 จุดก็140บาทนะครับ เป็นเนื้อเสร็จตับ จากเนื้อกันมาจากจิบๆใส่เข้าไปครับ นี่ครับสดกับน้ำจิ้มนะครับโค้มพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง รัวกินเข้าไป ผมบ่พอผักกระเดาได้ไปครับ ผักกระเดา ลวกบ่ลวกก็แซ่บครับกระเดา <laughs> กินอยู่ครับคนมักขมหรือบ่มักขมครับ ขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบนะครับเด้อ ครับผม ครับผมกินตัวอย่างครับ <laughs> ครับผม อะไรที่มันแซ่บอะเอามากินนะครับ กินกับข้าวเหนียวกับครับมือ ตับ เนื้อ แล้วก็ตับ ผ้าขี้ริ้วครับจ้ำแจ่วแล้วครับเนี่ย วิธีกิน ครับ สุดยอดเนาะ ผมอำลำครับ ครับผม แซ่บพี่น้องมันเร็วๆครับ สุดยอดพี่น้อง แซ่บๆจวดๆครับ เบิ่งมวยไปนำ กินซอยจุ๊ไปนำครับ เดี๋ยวบรรยากาศด้วยครับ มันจะมาครับ เนื้อ ตับ ผ้าขี้ริ้วครับ จิ้มผมซดเอาเลยครับใส่น้ำจิ้มผม แบบแซ่บพี่น้องจวดจวด เอาต้องกินเลยครับเด้อ กินกับห้องท้องนะครับ สุดยอดเนาะ จวดจวดครับ มันกินยังแซ่บมันกินยังอ้วนนะครับ คนที่เราแซ่บนะครับเนาะ พี่น้องเบิ่งเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบิ่งคลิปครับ เลี้ยวคลิปสั้นคลิปยาว YouTube Facebook ลงเบิดเลยครับ ผ้าขี้ริ้วกับใส่เข้าไปสดเอา ยอดพี่น้อง ผมอำลำพี่น้อง เหนียวใส่เข้าไปครับ ยอดพี่น้อง แซ่บแซ่บ ยอดน้อง ยอด จวดจวด จวดจวด เลยถูกใจเบิ่ง เบิ่งมือหัวขวัญนะ <laughs> พี่น้องผมมาเบิ่งเพิ่นหัวขวัญ เพิ่นมีความสุขกันหัวขวัญ เพิ่นมีความสุขนะครับ ตับ เนื้อครับ ผ้าขี้ริ้วครับ นี่ครับ แซ่บ โคตรแซ่บเนาะ ตัวใช่เลย ผักกระเดากินลงไป ต้นหอมผักชีว่าไป ต้นหอมเนาะ แซ่บๆ จวดๆ พี่น้อง ครับ ครับผม แซ่บไปเลยหรอครับ ซอยจุ <laughs> วัยรุ่นก็กินเป็นนะครับ ซอยจุเนี่ยครับ ครับ วัยรุ่นก็กินเป็น ผู้เฒ่าผู้แก่ก็กินเป็นเบิดซุมื้อเนี่ย อยู่บ้านเพิ่นบ่กินนะ วัยรุ่นนะ เพิ่นบ่กินกับพ่อกับแม่ดอก ไปกินกับหมู่มันเนี่ย ซอยจุ <laughs> ติดใจเลยครับ ลองเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ น้ำจิ้มขม ตัว ผักกระเดาเลย ขมๆ ผักกระเดากำลังออกครับ จังนี้ครับ มกรา กุมภา มีนา เมษานี่ครับ ครับผม พี่น้อง นี่ มันแซ่บคือตับเลยเถอะนะ ผ้าขี้ริ้วครับ นี่ครับ สุดยอด ครับ จวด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 พี่น้องนะครับ กินกับข้าวเหนียวไว้จังซี่นะครับเด้อ นี่กันนะเนื้อใส่ครับ ตับใส่ครับ ใส่ที่ดูน้อยๆครับเนื้อกับตับก็พอแล้วครับ นี่ครับ ใส่ซ้อนแล้วครับกินบ่ไหวแล้ว <laughs> สดแล้วครับวันนี้ กินแบบไปลึกครับวันนี้ครับ แจ่วขมๆนะครับคำใหญ่ๆ จวดจวดแซ่บๆไปน้อง กินไปลึกปวดเนาะ กินแซ่บหลายจนยำปากเจ้าของบางที <laughs> กัดปากเจ้าของครับ แซ่บปวดครับ กินนะพี่น้องเมื่อประมาณนี้เนาะครับเนาะ กินหลายพี่น้องก็อยากน้ำนะครับ กินแซ่บมันกินอ้วนครับ ครับผมนี่ครับ กินไปเนาะเบิ้ง ครับผม กินแซ่บๆประมาณนี้เนาะครับเนาะ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ้ง ครับผม ติดบ่ต้องไปแจ้งแรกๆนะครับเบิ้งเพิ่งจะดีใจครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านสวัสดีครับผม